ประชาชน ได้กลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดความสับสน สถานที่ราชการบริเวณถนนราชดำเนิน และสาธารณสมบัติเกือบทั่วกรุงเทพมหานครถูกทำลาย สื่อมวลชน วิทยุโทรทัศน์ยังถูกปิดกั้นสู่ประชาชน เพื่อเสถียรภาพของรัฐบาล สื่อมวลชนหนังสือพิมพ์ ถูกคำสั่งห้ามเสนอข่าวที่กระทบกระเทือนต่อรัฐบาล ตามประกาศภาวะฉุกเฉิน แม้รัฐบาลใช้มาตรการทุกวิถีทางที่จะสลายกลุ่มประชาชน ซึ่งหมายถึงการเสียเลือดเสียเนื้อของคนไทย หากแต่วิกฤตการณ์ทุกอย่างไม่อาจคลี่คลาย ห้วงเวลาแห่งทุกระทม ห้วงเวลาแห่งคืนฝันร้าย ไม่มีดวงใจไทยใดจะคาดการณ์ได้ว่า วันมหาวิปโยคจะจบลงตรงจุดใด
การมีไมตรีจิตและมีเมตตานี่ จะช่วยได้มาก อย่างที่ คงจะจำได้พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่เคยรับสั่งไว้เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมปีที่แล้ว คือรู้รักสามัคคี
อยากจะหวังให้เป็นให้อย่างน้อยว่า ให้รักษา ชีวิตของ คน กันไป ให้เร็วที่สุดดีที่สุดว่า
ผู้ใหญ่ ในแว่นแคว้น
แล้วพระพิรุณก็โปรยมา ในค่ำคืนของวันพุธที่ 20 พฤษภาคม 2535 ประชาชนคนไทยทั้งชาติได้เห็นภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานให้เกินกว่าดวงใจไทยทั้งชาติจะบรรยายได้
นักขรา ในรัฐ ทรงทศพิธธรรมเอื้อ ราชให้ สวัสดี ผู้ใหญ่ ในแว่นแคว้นคือราชา
ขอให้ทั้งสองท่านเข้ามา คือไม่เผชิญหน้ากัน แต่หันหน้าเข้าหากัน และสองท่านนี้เท่ากับเป็นผู้แทนฝ่ายต่างๆ คือไม่ใช่สองฝ่าย ฝ่ายต่างๆที่เผชิญหน้ากันให้ช่วยแก้ปัญหาปัจจุบันนี้ คือความรุนแรงที่เกิดขึ้น แล้วก็เมื่อเยียวยาปัญหานี้ได้แล้ว จะมาพูดกันปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรสำหรับให้ประเทศไทยได้มีการสร้างพัฒนาขึ้นมาได้
ช่วยกัน สร้างชาติ
บันทึกสีดำที่เกิดขึ้นในช่วง 74 ชั่วโมง นับจากเวลา 22:05 น.ของวันที่ 17 พฤษภาคม ถึงช่วงเวลาที่พลเอกสุจินดาและพลตรีจำลองหมอบกราบณเบื้องพระบาท สะท้อนให้เห็นเป็นบทเรียนของนักการเมืองผู้ยินยอมอยู่ภายใต้อำนาจแห่งสถาบันที่ไม่ชอบธรรม นักการเมืองที่มุ่งหวังเพียงการแสวงหาลาภยศโดยขาดจิตวิญญาณแห่งการเป็นนักประชาธิปไตย วงจรอุบาทย่อมสร้างชาติให้มีริ้วรอยเลือดและน้ำตา บทเรียนของกองทัพ ผู้ยอมให้นายทหารเพียงไม่กี่คนสั่งการประหัตประหารประชาชนอย่างเกินเหตุผล ย่อมหมายถึงการสร้างกองทัพให้เปื้อนเลือดบริสุทธิ์ของคนในชาติและก่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่กองทัพ บทเรียนของประชาชนให้รู้ว่าการใช้สิทธิเลือกตั้งผู้แทนของประชาชน ควรมองให้ถ่องแท้ถึงนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยโดยแท้จริง นักการเมืองที่เป็นของประชาชน ภาพนักการเมืองที่หันไปเลือกคนกลางเป็นนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีที่มาจากทหาร ชี้ให้เห็นว่าการใช้ยุทธศาสตร์ทางการทหารในสถาบันพลเรือน เป็นต้นตอแห่งวิกฤตการณ์การเมืองในปัจจุบัน ทหารที่มีอาชีพอยู่ในสมรภูมิ ทหารถูกอบรมให้ทำหน้าที่ทำลายชีวิตผู้อื่นโดยชอบธรรม ทหารมองสนามการเมืองเหมือนกับสนามรบ ที่มีความรุนแรงและยุทธวิธีทุกรูปแบบสามารถนำมาใช้ได้อย่างไม่จำกัดด้วยจุดมุ่งหมายเพียงประการเดียวคือชัยชนะ ทำให้โศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ร่องรอยที่เหลืออยู่ทั้งในทางวัตถุ ในทางจิตใจ คือบทเรียนที่ยากจะลืมเลือน
เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบในทางการเมือง และเพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นไปโดยอิสระ กระผมจึงได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว
แม้พลเอกสุจินดาคราประยูรจะยอมลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้ว